Okay, let's go.
พร้อมไหม
ครับ
จันจิจ๋าช่วงนี้สถานการณ์น้ำท่วมบ้านเราเนาะยังน่าเป็นห่วงหลายจุดอยากให้จันจิให้กำลังใจหน่อยจ้ะ
จ๋า เราต้องให้กำลังใจมากๆเลยค่ะคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือทำจันจิเศร้า มากเพราะว่าเรา ต่อให้เราจะมีเงินมากมายขนาดไหนเราไม่ไม่สามารถจะเอาสิ่งเหล่านั้นไปช่วยพวกเขาได้เลยจันจิทำได้แค่บริจาคว่าส่งเหมือนเหมือนจันจิติดต่อกับน้องนายเนอะเห็นน้องนายช่วยเหลือเยอะมากน้องนายก็เลยส่งทีมมาทีมนึงที่เขาสามารถเป็นอาสาสมัครได้อะค่ะแล้วให้เราเป็น support ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพื่อที่เขาจะลงไปในพื้นที่ในการช่วยเหลือแบบผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าเอาอาหารไปแจกแล้วพี่เขาก็บอกจันจิมาว่าแบบเออตอนเนี้ย อาหารหรือของใช้หรืออะไรเงี้ย หายากยิ่งกว่าทองเพราะฉะนั้น มีอะไรช่วยเหลือกันดีกว่าค่ะต่อให้มันจะแบบ มันมีคนเครียดหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ ถ้าเราไม่อยู่จุดนั้นเราไม่มีทางรู้หรอกค่ะว่ามันมันหนักหนาสาหัสขนาดไหนอยากให้ พี่น้องชาวใต้แบบ สู้ๆแล้วเป็นกำลังใจให้มากๆค่ะอะไรที่ช่วยได้จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะ
เพราะที่ผ่านมาเราก็ support เรื่องช่วยบริจาคแล้วก็แชร์อะไรต่างๆด้วยใช่ไหม
โอ้ตลอดเวลาเลยค่ะมันมันซึมเข้าไปในทุกๆวันเลยค่ะ ก็เลยบอกกับเพื่อนๆว่าทำไงดีมัน เศร้าจังเลยแบบมันทำอะไรไม่ได้เลยแต่ว่าจริงๆก็จะฮึบมา support ในเรื่องของเงินอะเงินมันทำได้เท่านี้ตอนนี้ซื้อของช่วยบริจาคเท่านี้จริงๆค่ะแต่ตอนนี้น้ำลดแล้วจริงๆว่ามันน่าจะมีช่องทางในการช่วยเหลือมากขึ้นนะคะในการบริจาคพวกเสื้อผ้าอะไรต่างๆก็คิดว่าถ้าว่างปุ๊บจริงๆก็จะแบ่งส่วนนั้นนะที่เรามีอยู่แบ่งให้กับพี่น้องชาวใต้ที่กำลังประสบ ภัยตอนนี้
จะมีโอกาสลงไปแบบว่าไปเออไปช่วยให้กำลังใจเขา
ช่วยให้กำลังใจหรือว่าไป ร่วมฟื้นฟูหลังจากนี้จะเป็น
อยากลงไปมากๆค่ะคือไม่มีโอกาสที่จะลงไปด้วยตัวเองเลย แต่ว่าจริงๆเห็นว่าพี่น้อง ชาวใต้รับรู้อยู่ค่ะจริงๆก็โพสต์ลง Facebook หรือว่าโซเชียลต่างๆทุกคนรับรู้อยู่ค่ะแต่ว่าถ้ามีโอกาสอยากจะลงไปช่วยตอนนี้ก็มีแกลนก็แบบไปช่วยกับน้องเจนนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ ถามสอบถามว่ามีอะไรบ้างต้องการอะไรบ้างก็มีถามแต่ว่าจริงๆว่าตอนนี้ทำได้แค่ติดตามข่าวสารแล้วก็ช่วยในส่วนที่เราทำได้
ครั้งนี้ถือว่าเรารู้สึกว่าเสียน้ำตา
กับข่าวข่าวที่เราหลายคนร้องไห้ตาม
มากมากมากๆคือเรื่องของคนก็มากๆอยู่แล้วแล้วเรื่องของสัตว์เลี้ยงจริงแบบ โหหัวใจมันมันไม่ไหวจริงๆค่ะ มันเลยมันเลยเป็นบทเรียนนะคะที่ตอนนี้จริงๆคิดว่าทุกคนอย่าชะล่าใจมี ของแห้งหรืออะไรอะกักตุนไว้เตรียมตัวไว้ดีกว่าไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นค่ะมันมันถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับ แต่ละบ้านแล้วกันเนอะใครใครสะดวกทำจริงๆก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวอย่างดีให้พร้อมนะคะว่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เพราะตอนนี้ภัยพิบัติมันเกิดขึ้น
หลายแบบเนาะหลาย
หลายแบบบางทีอาจจะแจ้งเตือนแล้วแต่มันไม่ทัน เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมกับทุกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นดีกว่าค่ะ
อย่างตอนที่อารมณ์เราดิ่งก็คือพี่โออะเขามาให้กำลังใจแล้วก็ปลอบเรายังไงบ้าง
เออ เหมือนแบบ คือยังไงกันบ้างเพราะบางคนเสพข่าวจนบางทีก็อารมณ์ ดิ่งเลยเหมือนกัน
เรา เราดิ่ง เราจะไม่เอาไปแชร์เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องที่แชร์แล้วมันก็ช่วยกันดิ่ง
อืม
เป็นการที่เราต้องจัดการกับความรู้สึกว่าโอเคเราทำได้เท่านี้นะ อย่าอย่าอย่าอินซะจนมันทำให้สภาพจิตใจเราแย่ค่ะ คือเรารู้สึกได้เราอยากช่วยเหลือได้แต่ไม่ต้องเศร้าไปกับเขาขนาดนั้นไม่ใช่ว่าให้เราใจร้ายนะคะแต่ว่า มันเศร้าแล้วมันดิ่งจริงๆค่ะอยากให้จัดการความรู้สึกตัวเองให้ได้อย่าแบบเศร้าช่วยกันเศร้าช่วยกันเศร้าแต่ว่าช่วยกัน เอ่อเรียกว่า encourage ดีกว่า
ต้องดูแลความรู้สึกตัวเองด้วย
อืมใช่ encourage คนดีกว่าว่าเออไปไปช่วยเหลือกันเปลี่ยนความเศร้าเป็นการปฏิบัติดีกว่าไปช่วยเหลือไปช่วยบริจาคไปช่วยแพ็คของอะไรก็แล้วแต่เท่าที่เราทำได้มันจะรู้สึกดีขึ้นมากๆค่ะ
อย่างของจันจิมีว่ามีเพื่อนฝูงพี่น้องที่อยู่ทางใต้สตูลสงขลาหาดใหญ่ที่ประสบอุทกภัย
มีพี่ที่รู้จักค่ะแบบว่าไม่ว่าจะเป็นสตูลนะคะหรือ ในโซนภาคใต้เหมือนพี่เขาลงไปทำงานก็ ติดน้ำหรือว่าบ้านเขามิดเลยแต่ว่าเราก็โทรไปสอบถามว่าเป็นไงบ้างคือถ้ามีอะไรที่อันตรายออกมาเลยนะ ไม่ต้องรอนะ ออกมาก่อนอย่ารอนี่ก็จะบอกเราทำได้แค่นั้นจริงๆค่ะมีอะไรให้ช่วยก็บอกมา
ตอนนี้คือมันก็จะมีข่าวว่ากรุงเทพเนี่ยอีกสี่ห้าปีข้างหน้าก็อาจจะ น้ำท่วมด้วย
ห้าสิบปีป่ะ
ไม่ไม่ไม่
ห้าปีใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะอย่างที่บอกจริงๆก็
ไม่ประมาท
เสิร์ช แผนที่ ว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนได้คือคืออย่าประมาทค่ะคือมันท่วมเราก็ต้องรับมือเพราะว่าประเทศไทยเรามันเคยเป็นทางเดินน้ำเยอะเนอะแล้วก็ มันความสูงกับระดับน้ำทะเลมันค่อนข้างจะต่ำกว่า ที่ควรจะเป็นเพราะฉะนั้นทุกคน ควรเตรียมตัวไว้ให้ดีอะไรที่แบบว่า เตรียมได้เตรียม
มีการ
เมื่อ
แต่ไม่
ถึงขั้น
กี้ถึงขั้น search
เอออะไรนะ
อะไรนะแผนที่
หาหาที่อยู่แบบว่าที่แบบว่าสูงๆอะไรอย่างนี้แบบว่ารองรับไหมคะ
เออหาที่อยู่
ดูดูไว้ค่ะมีเพื่อนที่อยู่เชียงใหม่ที่โซนไม่น้ำท่วมจิก็คุยกับเพื่อนๆไว้ หรือว่าพี่โอก็จะมีในโซนของนครนายกอะไรเงี้ยก็ดูไว้
แต่ว่าเตรียมการได้ตอนนี้เลย
เครียด คิดไว้ค่ะแต่ว่าก็คิดไว้แล้วแหละว่าพวกอาหารแห้งชูชีพหรือเรือเป่าจะต้องมีไว้หรือเปล่านะอะไรเงี้ย
ติดบ้านอย่างนี้เหรอคะ
ติดบ้านควรมีนะจิว่าอย่างน้อยควรมีคนมี คนมีอ่ะจริงๆ
แสดงว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมามันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างใช่ไหม
จริงๆว่าประเทศไทยชาวไทยทุกคนเรียนรู้ค่ะเรียนรู้ที่จะ อืมคือเรารู้สึกไปพร้อมๆกันน่ะกับความเศร้าเนอะเหตุการณ์ต่างๆที่เราทำได้แค่ดูหรือใครที่เขามีเชี่ยวชาญหน่อยเขาก็ลงไปลุย เรารู้สึกไปพร้อมๆกันก็อยากให้ทุกคนแบบเห็นเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วก็อย่าประมาทเตรียมตัวให้พร้อมอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว อันนี้ก็น้ำท่วมแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณสวัสดี
เต็มมือเลย
พอพูดไปแล้วเหมือนจะมีของให้
จริง
จริง
แล้วสั่งหลายคนก็คือเสียงสั่นร้องไห้